ตอนนี้นะครับเรามาถึงน้ำตกแล้วนะครับ ก็กลายเป็นน้ำตกที่แม่ลัดไปแล้ว นะครับสำหรับน้ำตก ที่อยู่อำเภอภูผาม่าน นะครับ นั่นไงครับเขาอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ว้าว อยู่สูงมากนะครับอลังการ ตอนนี้นะครับเราก็มาดูน้ำตกใกล้ๆแล้วนะครับตอนนี้นั่งอยู่บนขอนไม้ นะครับ อลังการมากครับผม เดี๋ยวจะไปแอ่งน้ำตรงนั้นกัน ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรงแอ่งแล้วนะครับ อยากจะบอกว่า มัน สุดยอดมาก นี่ครับดูเต็มๆนะครับ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน ถึงเวลาไปเล่นน้ำแล้ว โอ้ลื่น เติมความสดชื่น ด้วยครับ ตอนนี้นะครับก็เติมความสดชื่นเรียบร้อยแล้ว ยูฮู ครับ เดี๋ยวมาใหม่ อันนี้มาคนเดียวไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ เหงา ดูน้ำใสมาก ใสมากๆครับ น่าเล่นมาก จากจอดรถมอเตอร์ไซค์เดินมานิดเดียวนะครับ แนะนำนะครับใครยังไม่มานะครับ นะครับไม่ควรพลาด เดี๋ยวเลยหน้าฝนนี้นะครับไม่มีน้ำนะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูวิดีโอรอบๆอีกครั้งหนึ่ง